สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก นะคะ ก็ปิดร่วงลงเมื่อวานนี้ค่อนข้างแรงนะคะ ไปแถวๆระดับ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็เป็นแรงกดดันจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกนะคะ เข้ามากระตุ้นในส่วนของแรงขายในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ โดยตลาดหุ้นในภูมิภาคแล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ปรับตัวรับข่าวลบในเรื่องของการ ส่งออกของจีนนะคะ ที่ร่วงลงค่อนข้างแรงนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ยอดส่งออกของจีนเนี่ยดิ่งลง ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเรียกได้ว่าเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันเก้า นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยถ้ามาดูในส่วนราคาน้ำมันน้ำมันในตลาดโลกเองมีการย่อตัวลงมาเมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปค่อนข้างแรงจากความคาดหวังในเรื่องของการที่กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเอง โดยเฉพาะในส่วนของ โอเปก เนี่ยจะหารือกับรัสเซียนะคะในการ แก้ไขปัญหาในเรื่องของราคาน้ำมันที่ตกต่ำนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนว่าการปรับขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนว่าราคาน้ำมันเองเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความกังวลเรื่องของสต็อกน้ำมันในฝั่งสหรัฐว่ายังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะ ก็ดูเป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนนี้ให้ปรับตัวลดลงต่อเนื่องมายังตลาดหุ้นในภูมิภาค เอเชียเองนะคะ ที่ตอนเช้านี้ก็เปิดปรับตัวลดลงตามกันนะคะ โดยปัจจัยที่ยังต้องจับตาดูกันต่อก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ รวมถึงในส่วนของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้า แต่ว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยพรุ่งนี้การประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี เองเนี่ยก็ต้องจับตาว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมออกมาอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ดูเป็นความคาดหวังในเชิงบวกต่อตลาดหุ้นอยู่เหมือนกัน ก็อาจจะเข้ามาช่วยประคองดาวไซด์ของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ สำหรับภายในเองเนี่ยเมื่อวานแรงขายของกลุ่มสื่อสารหุ้นกลุ่มสื่อสารนะคะ มีออกมาค่อนข้างแรงนะคะ ดูวันนี้ก็จะชะลอลงได้บ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเมื่อวานการขายออกมาของนักลงทุนสถาบันกว่า ห้าพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ในตลาดหุ้น แล้วก็แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่แผ่วลงเองเนี่ยทำให้ sentiment เนี่ยวันนี้น่าจะยังดูอิงในทางลบอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเห็น เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยพักฐานต่อนะคะ ส่วน เอส ห้าสิบ เอส สิบหก เนี่ยอาจจะพักฐานลงไปที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบสอง ถึง แปดร้อยแปดสิบเจ็ด จุดได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราจึงมองว่า เมื่อวานสถานะรองที่ตัดขาดทุนออกไปช่วงบ่ายเนี่ยวันนี้ก็น่าจะกลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short นะคะ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก ที่ระดับ เก้าร้อย จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร แปดร้อยแปดสิบสอง จุด แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือจุดเข้า สี่ จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ ซี พี เอฟ เอส สิบหก เอ่อ เมื่อวานก็เรียกได้ว่ายังลอยตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอ ระยะสั้นได้นะคะ โดยมีเครื่องมือตัวหลักๆทางเทคนิคที่ให้ค่าสัญญาณบวกในโซนที่เป็น bullish นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีจังหวะย่อตัวลงมาก็ยังเอ่อเป็นโอกาสในการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองได้เหมือนกันนะคะ ยังมองแนวโน้มในทางขึ้นอยู่ด้วยปัจจัยทางด้านพื้นฐานที่สนับสนุนของ ซี พี เอฟ นะคะ ในเรื่องของผลประกอบการปีนี้มีแนวโน้มเติบโตก้าวกระโดดจากราคาวัตถุดิบที่อ่อนลงนะคะ แล้วก็ธุรกิจสัตว์บกเองเนี่ยมีปัจจัยบวกจากโรคระบาดในจีนนะคะ ส่งผลให้ราคาขายแนวโน้มจะสูงขึ้นนะคะ จึงแนะนำเข้าเปิดสถานะลอง ซี พี เอฟ เอช สิบหก ที่ระดับ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไร ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทค่ะ สวัสดีค่ะ